สวัสดีค่ะ วันนี้มาหาคุณหมอนะคะ ตามนัดของโรงพยาบาล วันนี้มาดูพัฒนาการนะคะ แล้วก็ตรวจร่างกายตามปกติที่โรงพยาบาลนัดด้วยค่ะ วันนี้นะคะ <coughs> เด็กๆเนี่ยก็โตขึ้นกว่าเดือนที่แล้วมากเลย เพราะว่าต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อที่จะออกมาข้างนอก วันนี้มิเกลก็มาในชุดของลายจุดเหมือนพี่มังกรนะคะ นี่อันนี้เขาแถมมาให้กับแพมเพิร์ส
เออ
แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาว ไหนพ่อถ่ายทั้งตัวมิเกลหน่อยสิ หนูจะไปโรงเรียนแล้ว หนูใส่ถุงเท้าสีขาว <laughs> ส่วนพี่มังกรก็มาในชุดสีลายจุดเหมือนกัน ชุดน่ะใหญ่ขึ้นมากเลยจากเดือนที่แล้วนะคะ รอหมอค่ะผมเพิ่งคืน
อภินันทนาการจากใคร
อภินันทนาชุดอภินันทนาการมาจากคุณป้าติ๋วนะคะ ซึ่งป้าติ๋วเนี่ยก็เป็นคนที่ทำพวงมาลัยลูกปัดมาให้มา กับองค์พระพุทธเมตตานะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยอยากจะนำไปถวายที่ไหนเวลาเราไหว้พระก็เอาไปถวายได้เลย แล้วป้าติ๋วก็ยังส่งเสื้อผ้ามาให้แฝดด้วยนะคะ จริงๆส่งมาให้ตั้งแต่เกิดแล้วแต่ว่ามันจะเป็นไซส์ที่มันใหญ่ขึ้น ก็เลยได้มาใส่ช่วงนี้พอดีค่ะ เพราะว่าชุดเด็กๆแรกเกิดเนี่ยที่ยายๆส่งมาก็คือใส่ไม่ได้หมดแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าน้องๆตัวใหญ่ขึ้นมาก
มังกร
วันนี้ มิเกล หนูดูชิลมากลูก มังกรง่วง อ่ะสงสัย หน้าโดนแดด เดี๋ยวเอามาตรงนี้ พี่เด่งถ่ายคู่ยัง
หายแล้ว
อ่ะ เอาอันคู่หนึ่ง
อืม
มิเกลลูก เกล มิเกล เกลคะ เกล
เอามองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อยลูก หนึ่งสอง โอเค กลับมาแล้วนะครั
กลับมาแล้วค่ะสวัสดีคุณลุงป้าป้าหน่อย
บ สวัสดีลุงลุงป้าป้าหน่อยครับ
<laughs> นมติดปาก
<laughs> อุ้ยเสื้อมีลายมู่มินด้วยอะไรนะมู่มิน่เหรอ
ใช เป็นของมุมินนะคะ ยายซื้อมาให้จากที่ฟินแลนด์ให้มาใส่ แต่ว่าพอดีกำลังจะถ่ายรูปให้คุณยาย กรเนี่ยหมอบอกว่า กรเนี่ยโตเร็วมาก อยู่ในเกณฑ์ที่โตเร็วมาก
อืม
ช่วงนี้ที่ไปหาหมอก็เพราะว่าต้องเช็คค่าเลือดของแฝดนะคะ เพราะว่าค่าธาตุเหล็กเนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ คือมันขาดอยู่หน่อย แต่คือมันยังไม่ถึง
ก็ให้กินทาเหล็กต่อไป
ก็คือ <laughs> ให้กินวิตามินธาตุเหล็กต่อไปที่ไปหาที่โรงพยาบาลนะคะ
หมอพูดอย่างหนึ่งว่า น้องเขาแบบว่าอาจจะตัวโต เร็ว
ก็สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวโตเร็วค่อนข้างเร็วเม็ดเลือดแดงอาจจะสร้างไม่ทันไม่เร็วเท่าขนาดตัวที่แบบใหญ่ขึ้นอะไรทำนองนี้ด้วยเลย
อืม ส่วน มิเกลน่ะก็คือ จะปัญหาก็จะน้อยกว่า
ใช่
มังกรนิดนึง
มิเกลเขา จะนิดเดียวไม่คนนี้
แต่มังกรอาจจะเยอะ
จะเยอะกว่า
กว่า
ก็ คุณหมอก็ยังนัดทุกเดือนอยู่นะคะ <laughs> จนกว่าจะค่าแลบจะเท่าเดิมแต่คือพัฒนาการทุกอย่างอะไรแบบปกติหมด
อืม พยาบาลก็ถามเช็คอยู่วันเนี้ย
วันนี้ก็คือน้ำหนักก่อนเนี่ยตอนแรกเดาว่าน่าจะอยู่ที่6กิโลแต่ว่ากลายเป็น6โลครึ่ง
6 โล6โลครึ่ง
กลายเป็น 6โลครึ่งเลย
ส่วนสูงก็
ส่วนสูง
60
ประมาณนี้ อ่า
เกียวก็ตามมาติด
ก็ <laughs> ใช่เป็นเด็กที่ต้องช่วงนี้ยังโรงพยาบาลยังต้องนัดเรื่อง พัฒนาการแล้วก็สุขภาพน้อง
เนอะมังกรเนอะ แต่ชอบเสื้อนะ เสื้อเนี่ยเป็นลาย มู่หมิน
มูมิน
มู่หมินนี่เป็น เหมือน สัญลักษณ์ เป็นเขาเรียกว่ามัสคอตใช่
เป็นมาสคอตของฟินแลนด์
ของฟินแลนด์อันนี้ก็แม่น้องเมย์ส่งมานะ FC
มี2ตัว อีกตัวหนึ่งก็สีเข้มกว่า
สวย
แต่ก็อีกไม่กี่วันก็จะใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ยาย
แต่มิเกลใส่ได้อยู่
ยาย ใช่ ก็จะเป็นของมิเกลทั้งตู้
<laughs>
<laughs> อย่านอนละ อย่านอนละ
เห็นอะไรนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในรถนะคะ เพราะว่า เป็นวันที่จะต้องทดสอบตัวคาร์ซีทนะคะ เพราะว่า ญาติเนี่ยส่งมาอันนึงคือตัวนี้ อีกอันนึงคือตัวนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นระบบ ISOFIX นะคะ แล้วรถ Hyundai Starex VIP คันนี้ ไม่มีตัวยึดที่รองรับ ISOFIX ของคาร์ซีทนะคะ เมย์ก็เลยได้ซื้ออุปกรณ์สำหรับ ติดตรงเบาะนะคะ ให้มันเชื่อมกับตัวคาร์ซีทได้ ซึ่งแม่น้องเต้าหู้แนะนำมาก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาลองใส่กันค่ะ แต่ว่าโชคดีว่าตัวนี้คือง่ายๆ คือมันสามารถใช้กับตัว belt ของเบาะได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวข้างหลังเนี่ย ต้อง ทำการประกอบใหม่ ซึ่งมันก็ ลุ้นอยู่ว่าเบาะเนี่ยมันก็มีความหนาของมันด้วยเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาช่วยพี่เหน่งเล็งข้างหลังนะคะ อ่ะเป็นไงพี่เหน่ง
เออกำลังหาตัวเสียบอยู่ เพราะว่าเบาะ ของรุ่นเนี้ยมันหนา พอเบาะมันหนาเนี่ยขาอย่างที่มันยาวออกมาเนี่ยมันไม่พอ ก็เลยต้อง เล็งเล็งแบบลึกอะลึกลึกมากๆไม่รู้จะได้ไหมรุ่นนี้
ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปซื้อ ไปหาอันใหม่
ใช่ใช่ต้องหรือว่ามันมีตัวขยายหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่า มันสามารถที่จะขยายออกมาแล้วก็ต่อได้ไหม
คือ
มันสั้น
อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวที่ซื้อขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะมีรูร่องตรงเนี้ยเพื่อที่จะติดกับข้างหน้าที่แบบเป็นแง่งออกมาเพื่อจะเสียบกับช่องออกมาได้พอดี อ่ะจะให้หนูทำอะไรนะ
เมย์ลองเล็งดู ว่า เออ
ไอตัวเหลืองๆเนี่ยเหรอ
ใช่อ๋อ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 พี่นึกออกแล้ว พี่นึกออกแล้วโอเค
นะคะพี่เหน่งก็ติดตั้ง ไปได้ 80% แล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็
แทบจะก็คือนั่งได้แล้วแหละ
พอดีสั่งตัว support ให้ลูกมาด้วยนะคะอย่างเช่นอันเนี้ย เขาก็จะขายแบบว่าอันนี้ support ตรงขาน้องอันนี้ตัวน้องแล้วจะมีส่วนหัวด้วยอันนี้แยกกันอันนี้คือเมย์สั่งมา เฉพาะขากับตัวนะคะ
อืม
เพราะคิดว่าน่าจะพอดี
อันนี้คือพร้อมนั่งแล้วนะ FC เนี่ย เดี๋ยววันใดวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะพา มังกรหรือไม่ก็มิเกลหนึ่งคนเนี่ยลองนั่งไปช้อปปิ้งก่อน เอาทีละคนเอาทีละคน
มีกันแดด
มีหมวกด้วยนี่ FC นี่ก็จะนั่งไปประมาณนี้
มีกันแดด เหมือนเป็นห้องเขาเหรอ
ใช่ใช่ก็จะติดแอร์ก็จะนั่งสบาย
อ่าฮะ แล้วก็อยากให้พี่เหน่งลองเลื่อนแบบที่มันหันหน้าเข้าเบาะพอดีว่ามีคุณแม่
อ๋อ
นะคะแนะนำมาว่าให้เอาไว้ตรงข้างหลังเบาะคนขับ
อืม
แล้วก็ให้ถ้าน้องยังไม่ได้แบบนั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เอาตัวคาร์ซีทหันเข้าเบาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวพี่เหน่งลองหันเข้าเบาะนะ
อันเขาบอกเดี๋ยวบุญให้
อืมอืม
โอเคนะครับ FC ก็เราติดตั้งเบาะคาร์ซีทเรียบร้อยแล้ว วันแรกวันเนี้ยคือบอกได้แล้วผมเนี่ย กุมกระหมับทำนานมากเป็นชั่วโมงนะ FC แต่พอเราทำเป็นแล้วเนี่ยก็คิดว่าประมาณ 5 นาทีก็เสร็จแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่า เวลาต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไงนะ ตอนนี้คือรู้ละง่ายเลย แบบสายทำยังไง แล้วก็แบบ ISOFIX ทำยังไง สำหรับใครที่จะ หาคาร์ซีทต้องไปเช็คก่อนนะฮะว่ารถของเราเนี่ยมันติดตั้งกับรถแบบไหนได้บ้าง กับคาร์ซีทแบบไหนได้
อืม
อืม โอเค ก็อันนี้คือ เรียบร้อยใช้ได้เลย
อืม
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นของ มังกร
ใช่
นะฮะเพราะว่าอันใหญ่ ส่วนมิเกลก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนตัวเลย นั่งสบายนี่ มิเกลนะฮะนั่งสบายเลย หมุนได้อู้ดี อันนี้ก็จะมี พี่คนหนึ่งนั่งคอยดูตรงนี้นะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้ก็หมุนได้นะฮะหมุนได้
กำลังคิดว่าเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมจะเอาที่เปลี่ยนผ้าอ้อมมาวางบนนี้นะคะแล้วก็เปลี่ยน
อือฮึ โอ้ พ่อครับ พ่อครับพ่อครับ พ่อครับ เงียบเลย พ่อครับ จ้า จ้า พ่อ พ่อ เออ
อืม น้ำพึ่งพึ่ง ช้างละลูก ว้าชอบช้างเหมือนพี่มังกรเลยชอบเหมือนกันเลย อืม
มันติดตรงสอดมันไม่สอด
อืม อืม
เสียงกลางม่วนคือเป็นแต่ ย่านแท้
ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง ดึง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  ดึง มิเกลนี่แสดงสีหน้าได้หลากหลาย
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวเบะ
อืมเดี๋ยวสงสัย จ้า อืม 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 ว้าย จะคว่ำแล้วเหรอคะลูกอืม อืม ว้าวว้าวว้าวสวยจังลูกวันนี้ใส่กระโปรง วันนี้หนูใส่กระโปรงค่ะ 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 ใส่เสื้อสีชมพู น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย